มาพบกันในแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันพุธที่ 7 นะครับ มิถุนายนนะครับสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานมาตัวรองนะครับมาตัวรอง0นะครับมาตัวรอง0บนล่างถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับแต้มเดียวแตก3ตัว ทั้งฮานอยพิเศษและฮานอย วีไอพี เลยนะครับเมื่อวานเสียดายมาก ก็มาตัวรองนะครับเมื่อวานนี้ หลังจากเดินมา 2-3 วันแล้วนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ก็รุ้นกันต่อกันไปเบาๆก่อนแล้วกันเนาะ ก็สำหรับฮานอยพิเศษวันนี้เด่นสุด 7 8 8 7 นะครับขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ8ครับ ก็อยากให้ฟังนิดนะครับคลิปไม่ได้ยาวมากเนาะ6 7 8 7 1 7ขอประทานโทษครับ6 7 8 7 1 8 8 6 0 8 1 6พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอยู่นี่เนี่ยเช้ามาเบอร์เบอร์นะครับ <laughs> มัดหนึ่งเข้าไปครับมัดหนึ่งเข้าไป พิมพ์หนึ่งยังพิมพ์สองอีกไง ครับใครอยากแตก3ตัวเอา1ไปมัดเล่น3กลับ6กลับนะครับ